ครับผม สวัสดีครับผม มาพบพ้อครับ เอ๋.คนบ้านๆนะครับผม ครับ มื้อนี้มีสตราด้านะครับ มิตซูบิชิสตราด้าครับ เครื่อง 2008 นะครับ ปี 45 นะครับ ภาษี 68 นะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูมาชมรอบคันกันครับผม ครับ ส่วนสตราด้าคันนี้เป็นยังไงนะครับ ดูรอบนอกไปก่อนนะครับ ครับ เป็นแม็กนะครับ แม็กพร้อมบรรทุกนะครับ ครับ คัสซีนะครับ คัสซีสวยๆครับ บ่มีตอบ่มีดามนะครับผม สีทางด้านซ้ายนะครับผม ครับ ครับ แต่รถกะสีบ่สวยดอกครับ มันมีฮอยแตก มีฮอยนั่นจักนิดจักหน่อยนะครับ รถประมาณนี้แล้วนะครับ รถเข้าใช้งานนะครับ มีกันสาดนะครับ มีกันสาดครับ ส่วนหัวเก๋งครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ครับ ภาษี 68 นะครับผม เป็นภาษี 68 ครับ ครับ เดี๋ยวมายลโฉมกันก่อนนะครับผม ครับ รถพร้อมใช้นะครับ รถพร้อมใช้เข้าไร่เข้าสวนนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ แต่ส่วนสีสันก็มีริ้วรอยนะครับ การเบียดการใช้งานนะครับ ครับ เป็นกระบะแม็กไลเนอร์นะครับ พร้อมบรรทุกครับ ฝาท้ายเปิดปกตินะครับ ครับ ฝาท้ายครับ ชมกันไปยาวๆนะครับผม ครับ ชมรอบนอกกันไปก่อน เดี๋ยวจะอธิบายรอบนอกกันไปก่อน เบิ่งให้มันชัดเจนนะครับ ครับ รถแล่นมาจากอำนาจเจริญนะครับผม แล่นมาไกลอยู่ครับ ความร้อนปกตินะครับ ครับ ก็สิมีฮอยเบียดนะครับ ร่องรอยของการเบียด นิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้าคนซีเรียสก็บ่เป็นหยังนะครับผม ครับ คนซีเรียสก็บ่เป็นหยังนะครับ ถ่ายดูนะครับ ฮอยผงฮอยเบียด ฮอยขีดฮอยข่วนนิดๆหน่อยๆนะครับ ครับ ส่วนคัสซีข้างด้านขวาคนขับนะครับ ครับ ครับ ปกตินะครับ ครับ สุดลำนะครับ งามนะครับผม ครับ เดี๋ยวมาดูรอบๆไปก่อนนะครับ ครับ กันสาดก็มีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาครับ ส่วนทางหน้า ประมาณนี้นะครับ ครับผม สำหรับมิตซูบิชิสตราด้านะครับผม ก็ถือว่าสีสันก็บ่สวยนะครับ ตีว่าสีบ่สวยนะครับ เน้นเข้าไร่เข้าสวนนะครับ หรือไผสิเอาเข้าเมืองก็อยู่ที่ลูกค้านะครับ อยู่ที่ลูกค้าสิเอาไปใช้งานนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูส่วนภายในนะครับ ส่วนภายในว่าเป็นจั่งใดนะครับ ครับ ประตูนะครับ ทางซ้ายเปิดปิดปกตินะครับ ครับ บ่มีนั่นเลยนะครับ บ่มีตกนะครับ ปิดปกตินะครับ ครับ ส่วนภายในแผงประตูฝั่งทางด้านซ้าย นะครับ โอเคนะครับ คอนโซลนะครับส่วนคอนโซล ครับ รถคันนี้ผมก็เอาไปใช้งานอยู่นะครับผมก็เอาไปใช้งานเกี่ยวกับ ภายในสวนนะครับผมก็ใช้งานอยู่เพราะว่าผมก็ทดสอบเครื่องยนต์ ผมเป็นอย่างไรนะครับผม ครับนาฬิกา ใช้ได้นะครับ เครื่องเสียงใช้ได้นะครับ เครื่องเสียงใช้ได้ นะครับเปิดปกตินะครับดังปกตินะครับ
กรุงเทพมหานคร
ครับดังปกติ
ในเวลาเสมอกับนครศรีธรรมราช
ครับ ปิดปกตินะครับ ส่วนภายในห้อง โดยสาร นะครับเพิ่นกสิตีตู้มานั่นแหละครับแต่หากตีบ่จบนะครับ เบาะนั่งก็นั่งได้ปกตินะครับผม ครับลำโพงอยู่ครบ นะครับเปิดเครื่องเสียงก็ดังม่วนดี นะครับ ครับเดี๋ยวไปดูทางด้านขวา ดูทางด้านขวากัน ส่วนทางคนขับนะครับนี่ครับกระจก เป็นกระจกระบบไฟฟ้านะครับผม ปรับขึ้นลงได้ปกตินะครับเดี๋ยวผมสิ เช็คให้ดูนะครับดูถุงเลื่อนไม้ ครับเลื่อนไม้ออกครบทุกจุดนะครับออกครบทุกจุดนะครับเดี๋ยวมาดูกระจกกันครับทางด้านซ้าย นะครับ ครับ ลงปกตินะครับขึ้นลงปกตินะครับ ครับทางด้านขวา ครับขึ้นลงปกตินะครับใช้ได้นะครับ ใช้ได้ เลื่อนไม้ออกครบหมดนะครับ ปัดน้ำฝน ครับทำงานปกตินะครับทำงานปกติเลย นะครับทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ ครับผม เดี๋ยวมาดู ห้องเครื่องยนต์นะครับห้องเครื่องยนต์ว่าเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวจะสตาร์ทให้เบิ่งทีหลังนะครับ ดูห้องเครื่องยนต์ก่อน ครับส่วนห้องเครื่องยนต์ประมาณนี้นะครับเครื่อง2008นะครับเครื่อง2008ครับpower ครับพวงมาลัย power ครับเบาสบายขี่เบาสบายนะครับทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับเบรกคลัตช์ตกปกติทุกอย่างนะครับ เอาไปคือเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เอาไปโอนได้เลยเอาไปใช้ได้เลยนะครับผม เครื่องแห้งๆนะครับเครื่องบ่มีเยิ่มบ่มีย่อยนะครับ ครับเครื่องบ่มีเยิ่มบ่มีย่อยเลยนะครับเครื่องแห้งๆเบิ่งกันไปเลยนะครับเบิ่งกันชัดๆนะครับ ครับแต่ส่วนสีนะครับไปที่เรื่องสีบ่เป็นหยังนะครับ บ่เป็นหยังรถประมาณนี้ต้องทำใจนะครับ ต้องทำใจในการซื้อนะครับ ถ้าสิหารถมือสองสภาพดีๆใหม่ๆกิ๊กๆเลยราคานี่
ข้าวโพดเนาะ
นะครับ ราคานี่ นะครับ มันบ่มีนะครับ มันบ่มีแน่นอนนะครับ ราคาเดี๋ยวผมจะเปิดไว้ที่ ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายในการรีวิวนะครับ ครับราคาไม่แพงนะครับ ถ้าหาซื้อรถเข้าไร่เข้าสวน เอาสภาพดีๆเป๊ะๆเลย ยากนะครับ มันต้องมีเข้าไปอยู่ทั้งเต็นท์อย่างเดียวนะครับ เขาจะเก็บสีสันให้เรียบร้อยหมดนะครับ เก็บสีสันให้เรียบร้อยหมดทุกอย่าง นะครับ แต่ส่วนนี้คือขายตามสภาพนะครับ ราคาก็ไม่สูง นะครับสำหรับรถเข้าไร่เข้าสวนนะครับ เดี๋ยว มาสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ ครับดูระบบหน้าจอนะครับ ระบบหน้าจอครับขึ้นปกตินะครับเดี๋ยวสตาร์ทครับ ครับสตาร์ทที่เดียวนะครับ ผมสตาร์ทที่เดียว ครับบ่ยากครับเรื่องการสตาร์ทนะครับ ครับ อันนี้คือเสียงเครื่องยนต์นะครับของ 2008 นะครับผม เสียงเครื่องยนต์ของ 2008 นะครับ เสียงดีนะครับ เสียงดี นะครับ เดี๋ยวมาดู น้ำมันเครื่องนะครับ ดันบ่นะครับบ่ดันนะครับบ่ดันบ่ไอนะครับ บ่ดันบ่ไอนะครับบ่ดันบ่ไอบ่พ่นนะครับ น้ำวนปกตินะครับน้ำวนปกติ นะครับ น้ำวนปกติ ครับน้ำวนปกตินะครับ แลนดีนะครับความร้อนปกตินะครับรถความร้อนปกติครับ แบตก็ยังไม่ใหม่อยู่เลยนะครับแบตเตอรี่ ครับ แบตเตอรี่ก็ยังไม่ใหม่อยู่ ประมาณนี้นะครับ เครื่องยนต์ของ2008แล่นปกตินะครับแล่นปกติครับ ครับเดี๋ยวมาดูระบบไฟกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะดับเครื่องยนต์แล้วมาสตาร์ทให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวดูระบบไฟ นะครับ ครับระบบไฟกันนะครับเรือนไม้ขุดขึ้นหมดนะครับ เข็มเกต่างๆ เกน้ำมันเข็มวัดรอบเข็มไม้ครับเกความร้อนครับใส่ได้หมดนะครับ ใส่ได้หมดทุกอย่าง เดี๋ยวมาดูไฟกันครับไฟ ติดนะครับ ติดปกตินะครับ ครับดูไฟ ติดปกตินะครับ ครับ ครับทางซ้ายทางขวานะครับ ครับ ติด นะครับ ซ้ายติด ขวาติดนะครับผม ครับ ไฟสองป้ายครับ ไฟสองป้ายก็ติดนะครับผม ครับ ครับ อันนี้ช่วงล่างนะครับ แล่นดีนะครับ แล่นดี รถช่วงล่างดีนะครับ แล่นนิ่งๆ เลยนะครับผม ครับ เอามาฟังกันเรื่องราคานะครับผม ฟังกันเรื่องราคา ครับ รถคันนี้นะครับผม มิตซูบิชิสตราด้านะครับ ครับ เปิดราคาไว้ที่ 59,000 นะครับผม 59,000 บาทนะครับผม ครับ สถานที่ตั้งนะครับ บ้านโคกกลาง ตำบลผาเสวย อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม สำหรับเอ๋คนบ้านๆ นะครับ ครับ สถานที่ตั้งนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผม ครับ รถคันนี้สีสันบ่สวยงามนะครับ เน้นเข้าไร่เข้าสวนนะครับ รถเครื่องดี แอร์เย็น พาวเวอร์นะครับ เครื่องเสียงดังนะครับ เครื่องเสียงดังครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เอาไปใช้งานได้เลย เดี๋ยวผมปิดระบบไฟก่อน ครับ ประตูทางขวานะครับ ปิดแน่นๆ นะครับ ปกตินะครับผม ปกติหมดทุกอย่างนะครับ รถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เน้นเอาไปใช้ได้งานได้เลยครับ ราคา 59,000 นะครับ อย่าไปซีเรียสนะครับ อย่าไปซีเรียสเรื่องสีเรื่องสันนะครับ ถ้าซีเรียสเรื่องพวกนี้ ราคาพวกนี้คุณหาซื้อไม่ได้แล้วครับ ไปหาซื้อที่ไหนก็ลำบากนะครับ ต้องตัดสินใจกันแบบนี้นะครับ รถต้องยอมรับในสภาพนะครับ ตามราคานะครับผม ครับ ถ้ารถราคานี่ ถ้ารถ 70,000 80,000 มันก็อีกคนละสภาพนะครับผม ก็ลูกค้าก็ต้องเพิ่มเงินไปอีกนะครับ แต่รถนี่ราคาส่ำนี้นะครับผม ก็ตามสภาพนะครับ รถเข้าไร่เข้าสวนนะครับผม ครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ มิตซูบิชิสตราด้านะครับ เครื่อง 2008 นะครับ เครื่อง 2008 ครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับผม ก็คงจะประมาณนี้นะครับ คงจะจบการรีวิวเพียงส่ำนี้นะครับ สำหรับมิตซูบิชิสตราด้านะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับผม เอกสารพร้อมโอน ครบจบนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ตามสภาพนะครับ ตามสภาพครับ 59,000 นะครับผม ครับ สนใจครับ เอ๋คนบ้านๆ นะครับ 0868493392 ครับ 0868493392 ครับ สอบถามได้ครับ โทรมานะครับ รายละเอียดจะเว้าสู่ฟังนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ แบบหนึ่ง แต่รายละเอียดผมถ่ายให้ดูนี่ก็คือชัดเจนแล้วล่ะครับ อยู่ที่ลูกค้าจะยอมรับสภาพบ่เท่านั้นแหละครับ โอเคนะครับผม ครับ จบการรีวิวเพียงส่ำนี้นะครับผม ครับ สวัสดีครับ